สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้ เรามาต่อ พุทธวจนะเรื่องกรรมนะคะ เรื่องกรรม ไม่รู้ว่ากรรมอันใดนะคะ กรรมดำกรรมขาวหรือว่ากรรมอันใดเราก็ ที่ทำมาเราก็ไม่ทราบนะคะ ว่า มันเป็นกรรมแล้ว เราได้รับ ขนาดไหนเราก็ รู้แต่ว่าเป็นกรรมแต่ ความทุกข์ทรมาน มันน่าสะพรึงกลัว พระพุทธองค์ท่านกล่าวไว้ว่า เปรียบเหมือน ถ้าลงนรกก็เปรียบเสมือน วันหนึ่งถูกทำโทษ โดนหอกทิ่มวันละ300เล่ม คือ เช้า100เล่มกลางวัน100เล่ม แล้วก็เย็น100เล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคงไม่ไหวเข็มแทงก็แย่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องกรรมกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่ากรรม ไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อสิ้นกรรม ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลกรรมห้าอย่าง ขออภัยนะคะ กรรมสี่อย่างที่เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน ทรงแสดงกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นสิ่งที่กรรม เป็นที่สิ้นกรรมไว้ ด้วยอริยมรรคคือองค์แปด ในพระสูตรที่ทรงแสดงไว้ด้วย โพชฌงค์เจ็ด ก็มีแสดงไว้ด้วยเจตนาเป็นเครื่อง ละกรรมดำ กรรมขาวและกรรม ทั้งดำและทั้งขาวนะคะ อะไรคือกรรมเก่าและกรรมใหม่ ภิกษุทั้งหลาย เราจัดแสดงซึ่งกรรมทั้งหลาย ทั้งใหม่และเก่า กัมมะ กัมมะนิโร หรือกัมมะนิโร คามินีปฏิปทา ภิกษุทั้งหลายกรรมเก่า เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายจักษุคือตา โสตะคือหู ฆานะคือจมูก ชิวหาลิ้น กายะกาย มนะใจ อันเธอทั้งหลายที่พึงเห็นว่าเป็น ปุรามกรรม ปุรามกรรม กรรมเก่า อภิสัง สังคตะ อภิสัญเจ ยิตะ ทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เวทินียะ มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่ากรรมเก่า ภิกษุทั้งหลายกรรมใหม่ นวกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลกระทำกรรม ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในกาลบัดนี้อันใดอันนั้นเรียกว่ากรรมใหม่ ภิกษุทั้งหลาย กัมมะโน กัมมะนิโร ความดับแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ที่บุคคลถูก ต้องวิมุตติเพราะความดับแห่ง กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันใดอันนี้เรียกว่า กัมมนิโร ภิกษุทั้งหลาย กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นอย่างไรเล่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาคือ อริยอัฏฐังคิกมรรค นี้นั่นเองได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดชอบ สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่น ความระลึกชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้แล กรรมเก่า เราได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กรรมใหม่ เราก็ได้แสดงแล้ว กัมมนิโร เราก็ได้แสดงแล้ว กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เราก็ได้แสดงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้ว จะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคมไม้ นั่งเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่างเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย กายนี้เป็นกรรมเก่า ภิกษุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย กรรมเก่า กายนี้เป็นอันเธอเป็นทั้งหลายพึงเห็นว่า เป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่ปัจจัยทำให้เกิดรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย กรณีของกายนี้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี ขออภัยนะคะ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่เหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังอย่างนี้ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ